สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยนะครับฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอย vip ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าไหม เข้าอยู่นะให้หกเจ็ดแปดมาสามหกกับสามแปด เข้าบนเข้าล่างเลยแต่มันเข้าชุดเจาะไหมล่ะ สามหกเข้านะอ่าสามหกแต่สามแปดไม่เข้า ก็ให้หกเจ็ดแปดนะครับอืมแปด อืมแปดหกเจ็ดแปด เข้าอยู่อ่าเมื่อวานนี้มีใครได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีแต่เข้าเข้าเข้าแต่ไม่มีคนได้ก็ไม่มีกำลังใจนะออยากให้มีคนได้ประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะเราก็มาชมกันต่อเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ เด่นนะครับสามสี่ห้านะครับเน้นที่สามกับสี่นะลองห้านะครับถ้าห้ามาก็ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะครับถ้าสามมาก็เจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามนะครับอ่าเจ็ดสี่ แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่นะครับคู่ของเขาก็ตามนี้นะครับอืมเราก็มาเน้นตรงที่สามแล้วกันเนาะอ่าครับตามนี้นะครับส่วนชุดวินก็ สามสี่ห้านะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้าลองศูนย์นะอ่าตามนี้นะครับชุดวินนะครับเอามาดูตัว ตัวเน้นหน่อยค่ะเนี่ยเน้นเน้นเน้นนะครับเด่นบนนะครับสามสี่ห้านะขอเลือกที่สามกับสี่ส่วนห้าใครชอบก็จัดไปนะครับขอฟันตรงที่สามนะใครชอบก็จัดไปค่ะ เพื่อตัวรองทางนี้นะครับส่วนชุดวินทางนี้นะครับประมาณนี้ อ่าครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเรามาดู ชุด เจาะกับ โอ้ยชุดรูดกับวิ่งนะครับสามนะครับ รองสี่นะอ่าครับตามนี้เลยนะครับ อืมครับ ตามนี้เลยนะครับรูดวิ่งเป็นหลักนะครับ ออกเวลาหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะฮานอย vip หรือเวียดนาม vip นะครับตามนี้นะครับทางนี้เป็นชุดเจาะทางนี้เป็นชุดวินทางนี้เป็นรูดเป็นวิ่งนะครับทางนี้เป็นรูดเป็นวิ่งนะครับตามนี้เลยนะครับอ่ะจดเอาจบข่าวนะครับ อ่าครับ ครับตามนี้นะครับบางคนก็อยากได้ชุดวินนะบางทีอาจารย์ก็ไม่อยากจะลงให้ชุดวินมันจะดูเลอะเลอะเทอะหลายตัวหลายอะไรแล้วสมาชิกบางท่านอาจารย์ลงชุดวินด้วยนะหนูดูอยู่ว่างั้นอ่าผมดูอยู่ครับว่างั้นผมก็ได้บ่อยเหมือนกันนะครับชุดวินว่างั้นก็เลยลงให้ตลอดทุก ทุกทุกหุ้นเลยอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะจดเอานะครับจดเอาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับดูไม่ทันก็แตะวิดีโอพักไว้อ่าพักไว้แล้วก็จดเอาใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็ง่ายนิดเดียวแก๊กเดียวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับโชคดีโชคดีครับ